สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูปลาดุกย่างจากหม้ออบลมร้อนนะครับ วันนี้เราจะย่างปลาดุกแบบทั้งย่างเกลือแล้วก็ย่างซอสนะครับ โดยใช้แค่หม้ออบลมร้อนเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถก่อเตาถ่านได้นะครับ อาจจะอยู่ในหอพักหรืออาจจะอยู่ในคอนโดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำปลาดุกย่างอร่อยๆเอาไว้ทานเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเป็นการทำความสะอาดปลาดุกก่อนนะครับ เวลาเราซื้อปลาดุกจากตลาดมานะครับ แม่ค้าก็จะควักไส้ออกนะครับ แล้วก็จะบั้งมาให้แบบนี้นะครับ เราจะต้องใช้มือล้วงไปตรงบริเวณท้องนะครับ ตรงท้องเนี่ยมันจะมีมัน แล้วก็มีคราบสกปรกที่อยู่ในท้องนะครับ เราต้องล้วงแล้วก็ล้างออกให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะมีไขมันของปลาอยู่นะครับ ควักออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ พอล้างบริเวณท้องสะอาดแล้วนะครับ บริเวณตัวมันก็จะมีเมือกของปลาอยู่นะครับ จะติดมือแบบนี้อยู่นะครับ เราต้องใช้เกลือป่นนะครับ มาทาที่บริเวณมือนะครับ แล้วก็ลูดไปที่ตัวปลาให้ทั่วเลยนะครับ เกลือป่นนี้จะช่วยล้างคราบเมือก แล้วก็คราบสกปรกที่ติดอยู่กับตัวปลาเนี่ยออกให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่าอีกประมาณ 2-3 น้ำนะครับ จนน้ำใสเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ปลาดุกที่สะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ไม่มีคราบเมือกที่ติดอยู่ตามตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราใช้ปลาดุก 2 ตัวประมาณครึ่งกิโลครับ ต่อไปเป็นก้านกล้วยนะครับ เราใช้รองปลาเวลาย่างจะทำให้ไม่ติดตะแกรงนะครับ เกลือ 1 ช้อนชาสำหรับปลาดุกย่างเกลือนะครับ ต่อไปจะทำปลาดุกย่างซอสนะครับ ใช้ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชาครับ วันนี้เราจะทำ2แบบนะครับ ก็คือแบบปลาดุกย่างเกลือกับปลาดุกย่างซอสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะผสมซอสนะครับสำหรับทำปลาดุกย่างซอสนะครับ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เรานำปลาดุกที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปคลุกกับซอสเลยนะครับ ขั้นตอนการคลุกซอสนะครับ เราก็จะใช้ซอสเนี่ยทาให้ทั่วตัวเลยนะครับ นำซอสเนี่ยยัดเข้าไปในใต้ท้องด้วยนะครับ แล้วก็ร่องตรงเนื้อที่เราบั้งไว้นะครับ ซอสนี่จะได้แทรกซึมเข้าไปในทั่วตัวปลาเลยนะครับ จากนั้นเรามาทำปลาดุกย่างเกลือนะครับ เราใช้เทเกลือลงบนฝ่ามือนะครับ จากนั้นเราก็ รูดไปให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ ตามใต้ท้องแล้วก็ตามร่อง ที่เราบั้งไว้ด้วยนะครับ มันจะทำให้ เกลือเนี่ยแทรกซึมเข้าไปทั่วตัวปลานะครับ จากนั้นเราก็พักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราใช้ก้านกล้วยนะครับ ก้านกล้วยก็คือก้านตรงระหว่างที่มีใบนะครับ เราเลาะใบออกเหลือแต่ก้านนะครับ เราใช้ก้านตรงนั้นมารองตรงตะแกรงนะครับ เพื่อเวลาเราเอาปลาไปย่างเนี่ย ตัวปลาเนี่ยจะได้ไม่ติดกับตะแกรงนะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับ เวลาเราย่างเนี่ย เวลาเราจะกลับด้านเนี่ย เนื้อมันจะติดกับตะแกรงนะครับ วิธีนี้ใช้ได้กับทั้งย่างเตาถ่านนะครับ แล้วก็ย่างเตาอบเลยนะครับ จากนั้นเราตั้งที่อุณหภูมิ 250 องศานะครับ ใช้เวลาย่างประมาณ 20 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับ พอครบเวลา 20 นาทีนะครับ เราก็กลับปลาอีกด้านหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ พอมันมีก้านกล้วยรองนะครับ เนื้อตัวปลาเนี่ยก็จะไม่ติดกับตะแกรงนะครับ ถ้าปกติเราย่างบนตะแกรงเลยเนี่ย เนื้อปลาเนี่ยมันจะติดกับตะแกรงหนังเนี่ยนะครับ เวลาเรากลับด้านออกมาหนังก็จะหลุดออกไปเลยนะครับ วิธีนี้ทำให้เราย่างปลาได้สวยขึ้นนะครับ จากนั้นก็ย่างต่ออีก 15 นาทีนะครับ ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ 250 องศาครับ พอครบ 15 นาทีนะครับ เราก็จะได้ปลาดุกที่สุกแล้วก็หนังกรอบนะครับ ผิวก็จะสวยเนื้อนี่จะสุกพอดีเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาดุกย่างซอสแล้วก็ปลาดุกย่างเกลือจากหม้ออบลมร้อนนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการก่อเตาถ่านนะครับ เราจะใช้วิธีย่างจากหม้ออบลมร้อนก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ได้ปลาดุกที่อร่อยๆเอาไว้ทานเองได้เหมือนกันนะครับ ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะครับสำหรับใครที่เอาไว้ทำทานที่บ้านหรือว่ามีงานปาร์ตี้อะไรเรา ย่างทิ้งไว้แบบนี้นะครับ พอครบเวลาเราก็เอามาทานได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ